สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
พบกับช่องนิลุย
Channel
นิลุย
Channel
มื้อนี้พี่น้อง มานั่งคุยเอาบรรยากาศทงไฮทงหน้าจ้า พาพี่น้องมาเว้าถึงเรื่องราวกำลังดราม่ากันขั้นสูงสุดอยู่ในตอนนี้ มื้อนี้จะมาเว้าบรรยายสำหรับคนรอบข้างสำหรับคนรอบข้างของ เป็นไปบ่ได้ว่าจะเป็นไผแพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ มื้อนี้เห็นพี่น้องคอมเมนต์มาหลายคลิปบางคนว่าเป็นห่วงย่านแพรวพราวนะถืกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาหลอกย่านแพรวพราวนะ แบบว่าถืกเด็กน้อยหลอกแบบว่าเด็กน้อยบ่จริงใจนำมาคบหาแบบว่าสิมาหลอกเอานั่นเอานี่จังซี่นะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยจะมาเว้าเรื่องราวให้สู่ฟังนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นจังใดล่ะกะไผจะหลอกไผหรือไผเอียงจังใดจังซี่นะค่ะกะเข้าใจพี่น้อง FC ว่าพี่น้อง FC บางคนอาจจะเป็นห่วงจังซี่นะค่ะ แต่ว่าในเรื่องนี้นะเฮากะกลั่นกรองกันหลายแล้ว คือในภายภาคหน้าเขาจะอยู่นำกันหรือเขาหลอกอีหยังก็ตามซ่างค่ะ แต่ว่าคือใน ณ ปัจจุบันเฮาก็ต้องเฮ็ดให้ดีที่สุดจังซี่นะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สำหรับยุ้ยกับต้อมจะมาอธิบายเรื่องราว เดี๋ยวมื้อนี้จะให้ต้อมเป็นคนบอกก่อน
ครับ เรื่องของเรื่องมันก็คือคนสองคนเขาฮักกันเนาะมันก็เป็นความสุขของเพิ่นของคนสองคนสิมาหลอกมาต้มกันเนี่ยมันก็ ยากอยู่ดอกพี่น้อง อัน กับอีกคนเพิ่นว่าอย่างไรก็เฮ้อสิว่าอันมาหลอกกันแพรวพราวมาหลอกอีหยังมาอันกอกอีหยังกินสิว่า
มาเกาะ
มาก่อแพรวพราวเออ
ผู้ใหญ่บ้านมาเกาะแพรวพราวกินบ่
สิมาก่อจังใดก็เบิ่งรถเพิ่นเนี่ยรถเพิ่นก็สองคันพุ่น ขังอันนี่ก็ค่าดอง เพิ่นเนี่ยของมันเพิ่นนั่นก็บ่ขอมามันก็ด้วยเงินประมาณ500,000เนาะมามัน เพิ่นมามันไว้โดยเจ้าของโดยตัวเจ้าของเอง
500,000กับทอง5 บาท
รอง5 บาท อายุซ้ำนี่นะพี่น้อง จักปี19 20 ปี เพิ่นเฮ็ดได้ประมาณนี้แต่ข่อยหาเบิดปีเบิดชาติยังบ่ได้ปานนั้น เพิ่นสิมาหลอกมาต้มเพิ่นจังไดเพิ่นสิมาก่อกันกินจังไดเพิ่นหาด้วยตัวลำพังตัวของเจ้าของเองนะ ลูกอันหลานอยู่บ้านยายอยู่บ้านมันเราก็เลี้ยงเบิดรับผิดชอบค่าน้ำค่าไฟเพิ่นก็ หาด้วยของเองนะเพิ่นก็คือสิบ่หลอกบ่ต้มมันดอกเพิ่นมีพ่อมีเงินอยู่นะเงินทองมันก็เอามาด้วยตัวเอง รถก็มีสองคัน ล่าสุดเพิ่นมาซื้อดินอยู่บ้านนี่ ซื้อกับแม่เฒ่า จักแสนละบ่จักบ่จักถามว่าเพิ่นคือสิบ่หลอกบ่ต้มดอกเงินเพิ่นก็มีพอเพิ่นคือกันนะพี่น้อง
ในมุมมองของเจ้า
เพิ่นก็เป็นคนดีอยู่เป็นผู้ใหญ่พอ ถึงอายุหน่อยแต่เป็นผู้ใหญ่เป็น เกินโตแล้วพี่น้อง ฮู้จักความ ว่าซั่นเถาะ ประมาณนี้นะครับ สัมผัสได้ประมาณนี้ ก็
สำหรับยุ้ยกะในข้อที่พี่น้องว่าเพิ่นสิมาหลอกมาต้มกันบ่ มาตั๋วกันบ่จั่งซี้ ให้มองข้ามในจุดตรงนี้ไปเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ถึงจะอายุ 19 20 แต่ว่าความคิดนางน่ะเป็นผู้ใหญ่ แม่น แล้วก็นางน่ะบ่ได้เฮ็ดโตแบบว่าเป็นน้ำเต็มแก้ว คือในสิ่งใดที่อันนี้นางก็ถาม นางจะถาม นางจะอยากรู้จั่งซั้นจั่งซี้ นางจะถามเด้อพี่น้อง ถึงเรื่องบางเรื่องที่นางฮู้จักก็จริง นางก็แกล้งเป็นบ่ฮู้ เพราะว่านางอยากถามเอาข้อมูล คือนางจะเฮ็ดเป็นคนแบบว่าบ่เป็นน้ำเต็มแก้วจั่งซี้นะ แล้วก็เรื่องว่าสิมาหลอกสิมาก่อแพรวพราวกินนี่ เป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่านางก็เป็นเน็ตไอดอล นางก็ระดับหนึ่งคือกันจั่งซี้นะ ถึงแพรวพราวจะเป็นแพรวพราวแสงทอง มีชื่อเสียงในเรื่องร้องลำ เป็นนักร้องชื่อดัง ประมาณหนึ่งจั่งซี้นะ แต่ว่าคือบิ๊กนี่ นางก็เป็นเน็ตไอดอลประมาณหนึ่งคือกันจั่งซี้นะค่ะ
รายได้ก็บ่ต่างกัน
แม่น รายได้เขาก็บ่ได้ละต่างกัน
แม่น
หรือ ณ จุดตอนนี้คือ แพรวพราวแฮงบ่มีงานลำซ้ำจั่งซี้นะ คือบิ๊กนี่ นางผันบ่ได้ อันนี้เด้ นางผันมีงานรีวิว เพราะว่านางเก่ง นางไปมีชื่อเสียงทางเน็ตไอดอล ทางโซเชียลจั่งซี้ นางกะแฮงมีงานรีวิว แฮงมีงานหยังเข้ามาซ้ำจั่งซี้
คนแฮงบ่ได้ออกบ้านออกซอง คนแฮงเบิ่งหลาย แม่น รายได้ก็แฮงหลาย เออ กลุ่มเดียวกัน
แม่น แล้วก็สิว่า คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาหลอกแพรวพราว มาขอแพรวพราวกิน อันนี้เป็นไปบ่ได้ อันนี้ยุ้ยขอคอนเฟิร์มเลยว่า คือเฮาอยู่นำเฮาสัมผัสนี่ นางกะจะฮักคนรอบข้าง เอื้อเฟื้อ อยากกินหยังโน่นนี่นั่น ก็มีแต่ซื้อ นางจะซื้อ อันคือฝากผู้นั้นผู้นี้ซื้อสิ นางก็โอนเงินให้ ให้ซื้อนั่นซื้อนี่เข้ามาแหน่เด้อ อยากกินนั่นกินนี่ นางก็เอาเงินให้ซัพพอร์ตตลอด คือนุช คือแก้ว คือนัด อิหยังคนที่อยู่นำจั่งซี้ ถามได้เลยค่ะ คนที่เขาอยู่ใกล้น่ะ ถ้าเขาอยู่แล้ว เขาบ่สำบายใจ เขาลำบากใจ เขาบ่อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่านี่คือ เขาอยู่แล้ว เขามีความสุข เขาแฮปปี้ เขาก็เลยอยู่นำดนจั่งซี้นะ อันนี้เฮาสังเกตได้เลยว่าคนรอบข้างที่เขาอยู่นำนี่เขาฮัก คือจั่งยุ้ยจั่งซี้ล่ะ ยุ้ยฮักหมู่ ยุ้ยก็ฮักแฟนหมู่นำจั่งซี้นะ ก็บ่ว่าเฮาฮักแบบหน้ามืดตามัวเด้ เฮาก็ฮักแบบมีเหตุผล เฮาก็เบิ่งอยู่ว่าข้อนั้นข้อนี้คือจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้นะ คือนางก็ได้พิสูจน์ให้เฮาเห็นแล้วว่านางผ่านใน
อยากได้อยากมี
อยากได้อยากมี อยากหาอยากมี
หานี่มาเฮ็ด หา แม่น หยังมาขายประมาณนี้
แม่นค่ะ อยากฝากพี่น้องว่า คือต่อไปนะเขาจะเลิกกันหรือเขาจะคบกัน อันนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะ ภายภาคหน้า แม้แต่ยุ้ยกับต้อมนี่ล่ะ จักสิอยู่กันได้ฮอดมื้อใดจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง คนเฮาบ่จากเป็นก็ต้องจากตาย เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มาเบิ่งอยู่กะอย่าดราม่า อย่าคิดหลายพี่น้อง เบิ่งแล้วก็มีความสุขในเรื่องที่เกิดขึ้นแค่นั้นพอ อันนี้คือยุ้ยแนะนำว่า เราดูแล้วอันไหนที่เราดูแล้วเรามีความสุขเราก็ดูค่ะ เบิ่งให้มันมีความสุข อย่าเบิ่งให้มีความทุกข์พี่น้อง เพราะว่าชีวิตเฮาอยู่ได้บ่โดน เฮาต้องแฮปปี้กับชีวิต อันนี้เดี๋ยวใจต้องมาว่า
หายใจได้เว้ากันไร
ฮักบ่ ฮักแพรว ฮักผู้ใหญ่บ้านบ่ อยู่มานี่ มีความรู้สึกจั่งใด
ครับ ความรู้สึกที่ฮักบ่
คือฮักแพรวนี่ ฮักส่ำใดเอาเอาแพรวก่อน
แม่น ที่สุด ที่สุดเลยล่ะ รองจากเมียมากครับ แม่นแม่เผาล่ะ แม่พ่อ เมียมากครับ แม่นลาวล่ะ
ฮักแพรวพราว
แม่น แม่น แม่น
บาดคนที่เข้ามาในชีวิตแพรวพราวเด้บาด ณ ตอนนี้เด้ ตั้งแต่ใหม่ๆ เอา
โอ้ย เอาไปโดนบ่
เอา ตั้งแต่ใหม่ๆ มีความรู้สึกจังใด
คนไหน คนล่าสุดนี่บ่
เออ บิ๊กนี่ล่ะ
โอ้ ใหม่ๆ ก็บ่คิดว่าสิร่วมกันได้ประมาณโดนปานนี้ดอก ก็บ่คิดว่าสิอยู่
บ่มีความรู้สึกจังใดกับบิ๊กตอนใหม่ๆ ฮักบ่ หรือระแวงบ่จั่งซี้นะ
ก็เบิ่งธรรมดาก็บ่แม่นผู้ชายแหม บ่ ลาวบ่แม่นผู้ชายแหม ที่แรกข้อยคิดว่าลาวบ่แม่นผู้ชายเนาะ บ่คิดว่าเขาสิมาฮักกันเนาะ นึกว่าเป็นน้องเป็นนุ่งกันธรรมดา เข้ามาใหม่ๆ ก็แม่นบ่ว่าแตกสาวปานนี้วะ <laughs> นึกว่ามันนางบ่แม่น สิบ่เป็นผู้ชายนะ ความรู้สึกที่แรกอะ เบิ่งไปเบิ่งมาคุยกัน เออ นางตาฮักของนางอยู่ การใส่คนใส่หยังก็บ่ได้ใส่ฟรีๆ ก็มีค่าแรงหยังให้หมู่กันนัดนี่เนาะ นางมาเอามาใส่ เอาไปเป็นหมู่กัน นางบ่ได้ให้มาใส่ฟรีๆ เล่นถ่ายคลิปไปซื่อ นางให้หยิบยื่นให้ตลอด เงินด้วยกัน เงินทองเราให้นางให้ใส่ครับ ไปเรื่องไปหยังนี่ ไปซื้อของซื้อหยังนี่ นางก็ซื้อมา ซื้อเพื่อหมู่ หอบมาโลด ไปซื้อมาให้หมู่ให้พวกกินนี่ จากแต่หมู่บ่ได้กินว่าเนาะ เนื้อย่างเนื้อหยังก็ซื้อมาเพื่อหมู่ นางก็เป็นคนอบอุ่น ฮัก ฮักครับ ฮัก สุดยอดอยู่
คือตอนนี้นะฮัก
แม่น แม่น
ฮักแล้ว
ฮัก ฮักแล้ว
คิดว่าเขาจะมาดูแลแพรวได้
คนกว้างขวางเติบ คนเก่งครับ
สำหรับยุ้ยกะ คือหมู่นี่เฮาฮักหมู่อยู่แล้ว เฮาฮักหมู่เต็มร้อยอยู่แล้วจั่งซี้นะ แล้วกะในความรู้สึกแรกๆ ที่บิ๊กเข้ามากะ ถามว่าเฮาฮักนางบ่ เฮาบ่ได้ฮักนางเด้ มาแรกๆ เฮาบ่ฮู้ว่านางจะเข้ามาในรูปแบบใด คือเฮาก็ระแวงเป็นธรรมดาเนาะ เฮาก็เตือนหมู่ตลอดเด้ว่า แพรว เขาน่ะอายุหน่อยเด้ เขาสิฮักมึงจริงบ่ แพรว เขาเข้ามาหามึงน่ะ เขามาในรูปแบบใด มึงต้องคิดก่อนเด้ จั่งซี้นะ เฮาก็มีข้อสงสัยอยู่ตลอดจั่งซี้นะ แล้วก็เฮาก็เว้ากับหมู่ตลอดจั่งซี้นะ คืออันดับแรกล่ะ ข้อที่เฮาสงสัยว่าเขาจะฮักเฮาได้ส่ำใดจั่งซี้นะ อันนี้คอนเฟิร์มได้เลยว่าบิ๊กน่ะฮักแพรวหลาย แล้วก็หวงแพรว ฮ้ายกว่าแพรวหวงอีหลี ฮักแพรวนี่ฮักกว่า ฮักคักแล้วก็หึงแล้วก็หวงนำพี่น้อง มีว่าแอบไปซ่อมดูโทรศัพท์นำ แบบว่าย้านแพรวพราวเล่น มีกิ๊กมีเกิกจั่งซี้นะ เออ ย้านแพรวพราวคุยบ่าวคุยหยังซี้ แอบไปส่องโทรศัพท์เมียพร้อมเด้ ไปส่องโทรศัพท์ผู้สาวพร้อมจั่งซี้นะ ก็เป็นความน่ารัก คือผู้ชายแบบเขาหึงหวงเนาะ
ไปเลยบัด
จั่งซี้นะ เฮากะผ่านในจุดตรงนี้ไปแล้วว่าเขาน่ะฮักกัน จังซี้นะค่ะพี่น้อง บาดข้อที่สองก็เขาจะเข้ามาในฐาน เข้ามาในอีหยัง มีความคิดจั่งใดเข้ามาจังซี้นะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ผ่านไปแล้วว่าเขาน่ะเข้ามาเขาบ่ได้มาปอกลอกหมู่เฮา เขาเข้ามาเพื่อ บางเรื่องที่แพรวพราวบ่ฮู้จัก คือจั่งเรื่องรีวิว เรื่องนู่นนี่นั่น รับรีวิว รับสปอนเซอร์จั่งซี้ล่ะ แพรวพราวจะบ่ฮู้จักเล่นจั่งซี้ นางก็แนะนำว่าเธอต้องรับจั่งซั้นจั่งซี้ หรือว่าเวลาโพสต์รูปโพสต์หยังซี้ แพรวพราวเธอต้องโพสต์ในรูปแบบนี้นู่นนี่นั่นจั่งซั้นจั่งซี้เด้ จั่งซี้นะ นางก็แนะนำทุกสิ่งทุกอย่างจั่งซี้นะพี่น้อง การวางตัวจั่งซี้นะ นี่ล่ะ เฮาก็มาซัพพอร์ตกันในเรื่องนี้ เขาบ่ได้มาหลอกมาตั๋วกันคือจั่งซี้ดอกพี่น้อง แพรวพราวกะซัพพอร์ตนาง เพราะว่าแพรวพราวเก่งในเรื่องลำ แพรวพราวกะสอนลำสอนหยังสอนร้องเพลงแม่นบ่ แล้วก็บิ๊ก บิ๊กกะเก่ง เอฟซีหลายในโลกโซเชียลจั่งซี้นะ เขากะมาซัพพอร์ตแพรวพราวในจุดนี้คือกัน
แลกเปลี่ยนประสบการณ์
แม่น แลกเปลี่ยนกัน
ประสบการณ์
คือเอฟซีแพรวพราวอาจจะไปหลงฮักบิ๊ก แล้วก็ไปเป็นเอฟซีบิ๊ก แล้วก็เอฟซีบิ๊กอาจจะมาหลงฮักแพรวพราว แล้วมาเป็นเอฟซีแพรวพราว หรือว่าเอฟซีสองคนนั้นมาหลงรักฮักเฮาสองคน ก็มาเป็นเอฟซีเฮาจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง
เห็นหลายคนคอมเมนต์อยู่ มาจากช่องพี่บ้านนะ เห็นหลายคน
แม่นค่ะ
ขอบคุณ
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันซัพพอร์ตกันในเรื่องนี้ คือเฮาสองคนเฮาก็บ่ได้ไปเกาะแล้วก็ไปขอ คือหรือไปอาศัยอีหยังของบิ๊กกับแพรวเด้ คือเฮาทำงาน เฮาอยู่นำเขา เฮาทำงาน เฮาก็ทำงานด้วยใจจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง เฮาทำงานบ่แม่นได้ทำงานว่าในฐานะลูกน้องกับเจ้านาย ถ้าลูกน้องกับเจ้านายนี่เขาจะทำงานแบบว่า เออ ฉันทำงานเสร็จก็เสร็จ ทำงานนู่นนี่นั่นก็แล้วจั่งซี้นะ แต่ว่าเฮาอยู่นำกันด้วยคำว่าหมู่อีหลีพี่น้อง งานเฮาก็เฮ็ด แล้วก็เรื่องนั้นเรื่องนี้ คือเฮามีหยังกินแซ่บๆจั่งซี้ เฮาก็เฮ็ดไปส่ง เฮามีหยังแซ่บๆที่เฮาคิดว่าเขาอยากกิน เขาต้องอยากกิน เฮาก็เฮ็ดไปส่ง คือ ยามมื้อเช้าจั่งซี้ บางยุ้ยก็บางมื้อจะเป็นยายเทพเฮ็ดหรือบ่ บางมื้อก็จะเป็นยุ้ยที่เฮ็ดกับข้าวแล้วก็เอาไปส่งไว้ นางจะบ่ทันได้ตื่นมา ยุ้ยนี่จะเอากับข้าวไปวางไว้แล้วจั่งซี้นะค่ะ เฮาก็ดูแลคือบักม่วงสุกจั่งซี้
แม่นอยู่ แต่ตัวบอกภาษาไทยคนโตคือไปส่งฝากแบบ
เขาก็เว้าเป็นเรื่องเป็นราว
แม่นเป็นห่วง
ไผสิเว้าติดๆขัดๆ เว้ารัวๆคือเจ้า
เป็นห่วงไง
จ้าอยู่
ก็พูดไป
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง คือบักม่วงสุกจั่งซี้ เฮาก็เอาไปให้เพิ่น เอาไปส่งเพิ่น
ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะที่เฮากินแล้วเฮาแบ่งไว้ให้เขานำโลด
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาว่ามันแซ่บ
ที่แม่เฮ็ด แม่ยุ้ยเฮ็ดจั่งซี้ แบ่งให้แพรวไปเด้อ ก็เอาไปส่งนี่ คือจั่งไปจั่งหันนี่ นี่นะพูด
อันใดที่เฮากินเฮาว่าแซ่บ เฮาก็อยากให้หมู่กิน เฮาก็ไปส่งซี้นะค่ะ เฮาก็อยู่กันแบบหมู่แบบมิตรภาพจริงๆค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พี่น้องอยากฟังเรื่องราวอีหยังก็คอมเมนต์มาได้ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ เดี๋ยวเฮาสองคนจะมาเล่าสู่ฟังเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้า เอาไว้ส่ำนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ รักเอฟซีทุกคนนะคะ
เอา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ บ่ล่ำลาหอมแก้มลา
บ่ บ่อยู่ว่าหั่น
โอ้ หอมขึ้น
ให้ดีๆ ไป สวัสดีครับ
หอมขึ้นได้ล่ะ
เอา นี่บ่หอมยัง ไอ้หมู่เนี่ย ผมไอ้ผู้เจ้า
หอมเร็วๆ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ